เอานี่ ยามเย็น เอาละ เอาละ นี่ ไอวา เด็กน้อยมาเกณฑ์นี่ มาเล่นกันข้างนอกนี่ มาใส่รองเท้าซะ ไม่ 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 น้องจะกลับแล้วลูก โอ้ย โอ้ย เรียก ตีนติดดิน ลองละ องศา โอ้ย องศาต้องอาบน้ำใหม่แน่นอน
เป็นไรดอก เดินเลย ถอดเนี่ย <laughs> ไม่ยอมเดินแล้ว
ไม่ยอมละ เปื้อนแล้ว แล้วคนนี้เรา คนนี้ครับ ใครชื่ออะไรนี่คนนี้
ไม่เห็นตอบเลย
ไม่เห็นตอบเลย
ถ้ากินอาหารอย่างเดียวเราไม่
นั่น
ป้าเขาก็ลงมาแล้วนั่นแหละ
เออ คนนี้ คนนี้รองเท้าเปื้อนไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอมอะไรเลย รองเท้าเปื้อน เอาขึ้น เหนือมา ปู่จะพากลับบ้าน โอ้ย น้องเหนือเขาก็ต้องเข้าห้องละดิลูก เราก็อยู่เข้าห้องเรา
ไอ้นี่ก็เปื้อนคือกัน
แต่แม่บอกว่าฉันมันด้วย
ไม่ไปแล้วมันยากเนี่ยนะ เด็กน้อยมันหลายคน เออ ไม่ยอม
ไปหาย่า
เออ ไม่ยอม
เปื้อนแล้ว
คนนั้นจะลงแล้ว ไป หนี องศาหนีลูก น้องจะไปละ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาพี่องศาใหม่นะ เออ ตอนเช้าเดี๋ยวไปเล่นด้วย บายบาย อ่ะ บายบายเร็ว บายบาย นานา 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 คนนั้นบายบายแล้ว ไป เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันครับ